ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เส้นถุงขนมภาคสองทนายทักษิณจ่อฟ้องหลายร้อยล้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับตามที่เราทราบว่าว่าอัยการสูงสุดนะครับได้มีการส่งฟ้องคุณทักษิณไปที่ศาลศาลก็ประทับรับฟ้องแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณทักษิณก็ได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการต่อสู้คดีก็อย่างที่ผมบอกแล้วผมย้ำเสมอว่าวันนี้คุณทักษิณยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดสำหรับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนคดีที่ทุจริตคอร์รัปชันศาลได้ตัดสินไปแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณทักษิณทำผิดนะครับไปแล้วและศาลก็ได้ลงโทษไปแล้วแต่อันนี้เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณทักษิณยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดยังเป็นจำเลยเพราะศาลยังไม่ตัดสินถึงที่สุดก็ต้องให้คุณทักษิณเนี่ยในการต่อสู้คดีซึ่งแน่นอนครับก็มีประเด็นว่าเอ๊ะนะครับมีการพูดนะครับมีการสื่อในสังคมออนไลน์ว่าการที่วันนี้นะครับมีการใช้ถุงขนมเนี่ยในการเจรจาเพื่อให้ได้รับการประกันตัวให้เพื่อที่จะให้นะครับคุณทักษิณได้รับการประกันตัวอันนี้ก็ว่ากันไปซึ่งแน่นอนครับก็เล่าเป็นไทม์ไลน์เป็นประเทศสารขันอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งแน่นอนครับถ้าคนฟังก็จะรู้ว่าคือใครคืออะไรยังไงนะครับล่าสุดนี้นะครับทางทนายความของคุณทักษิณก็ได้ออกมาบอกอย่างนี้ครับเส้นถุงขนมภาคสองเนี่ยทนายทักษิณจ่อฟ้องหลายร้อยล้านงานเข้านะครับทนายทักษิณจ่อฟ้องหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านนะครับปมปูดถุงขนมภาคสอง สิบแปดมิถุนายนสองห้าเจ็ดนายวินยัตชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณนะครับชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังศาลให้ประกันตัวด้วยวงเงิน ห้าแสน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศว่าในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่ให้การพิจารณาคดีเรื่องของการประกันตัวโดยมีเงื่อนไขการประกันตัวให้ยึดหนังสือเดินทางของนายทักษิณไว้หากต้องการออกนอกประเทศต้องขอเป็นครั้งคราวซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวกับนะครับใครหลายๆคนแต่ขณะนี้นายทักษิณไม่ได้ใช้หนังสือเดินทางของไทยมานานแล้วนะครับหลังจากนี้จะไปทำหนังสือเดินทางใหม่เพื่อส่งมอบให้กับศาล สำหรับการนัดตรวจพยานหลักฐานกรณีนี้ยังไม่สามารถระบุพยานฝ่ายจำเลยได้ต้องไปดูพยานในชั้นสอบสวนว่ามีเพียงพอหรือไม่ และในการตรวจพยานหลักฐานนั้นก็จะได้เห็นข้อชัดเจนยิ่งขึ้นรวมถึงคลิปวิดีโอที่นำมาอ้างอิงส่วนตัวมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้สอบสวนให้สิ้นกระแสความยังมีข้อไม่สมบูรณ์อีกหลายประการที่เคยชี้ให้เห็นก่อนหน้านี้แม้จะเป็นนะครับคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรก็สามารถแสดงพยานหลักฐานรวมถึงนักข่าวเกาหลีใต้ที่สัมภาษณ์นายทักษิณก็มีชื่อชัดเจนเหตุใดจึงไม่เดินทางไปสอบปากคำด้วย ส่วนกรณีที่นายแพทย์คนหนึ่งนะครับกล่าวอ้างถึงวงเงิน สองพัน ล้านบาทซึ่งถึงได้ประกันตัวเชื่อว่าศาลจะรับฟังข้อเท็จจริงและนะครับแสดงแสวงหาหลักฐานไม่ให้น้ำหนักข่าวลือหรือข่าวโคมลอยและขณะนี้อยู่ในระหว่างการถอดถอดเทป ของนายแพทย์คนดังกล่าวนะครับเพื่อยื่นฟ้องนะครับ เพื่อยื่นฟ้องหลักหลายร้อยล้านบาทในสัปดาห์หน้านายวินยัตนะครับกล่าวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ออกมาจากฝ่ายของทนายคุณทักษิณซึ่งแน่นอนครับว่าทางคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าพร้อมนะครับถ้าจะฟ้องก็ฟ้องมาก็ต่อสู้กันนะครับก็ต้องมีการเปิดเผยมีการแฉกันออกมาซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนนี่ก็มีข้อมูลคนละฝ่ายก็มั่นใจในข้อมูลของตัวเองก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆงานนี้บอกได้เลยครับว่าทางทนายความของ คุณทักษิณเนี่ยนะครับกับหมอวรงค์เนี่ยซึ่งเราก็ทราบทราบอยู่แล้วว่าหมอวรงค์เนี่ยกับคุณทักษิณเนี่ยอยู่กันคนละขั้ววันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าคดีนี้จะเป็นยังไงสิ่งที่คุณหมอวรงค์เอาพูดออกมาเป็นความจริงอะไรแค่ไหนสุดท้ายอย่างที่บอกความจริงก็คือความจริงครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ